เวลา5 ทุ่ม วันนี้จะมาสุ่มกาชาแบบขำๆนะครับผม ผมก็แค่เอาตัว5ดาวมาเฉย เอาตัว3ดาวไปขำๆผม มันก็ใกล้ถึงการันตีแล้วนี่ ถ้าจะไม่ผิดตู้ อันที่25เป็นตู้ยูกะให้ควรสุ่มครับผม ส่วนผมจะซื้อแบบขำๆผมต้องแค่เอาตาหนึ่งแบบขำๆแล้ว ถามว่าผมเอาพิสตันนี้มาจากไหน จากพีพีผมเปิดมาใหม่ๆเนี่ยได้ฟรีเลยโคตรเยอะ อาส่วนตู้นี้ผม สุ่มนี่นะโยม ผมสุ่มครับผม
私が来ても
ดูทรงจะไม่เห็นหักตู้แล้วเนี่ย
よかった。邪魔だと思いましたら、
เอาแบบพอมีพอผม
いつでも
ของขวาน
おっしゃってください。
ไปของถึงของขวาน สวยอันโลน่า เฮ้ย2ตัวเลยเหรอ ชิโด กินกันปลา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 
や、先生。一緒にグラフィティ書きに行かない？
เฮ้ยได้มากี่ผมตอนไหนไม่รู้อะเอาก่อนนะ ตัวที่2เป็นใคร
美食研究会の赤
ถ้าเป็นสีแดงได้มาแทนตัวแบบที่ผมยังไม่มีนะเนี่ย
ご主人様と一緒に
ยังไม่ทดสอบเลยนะ
小さいからってなめないで。怪我をされた方はいらっしゃいます。
โอ้ยไม่เป็นไร และปิดสี่ค่าที่จัง
SRT 特殊学園ラビット招待の
มิอยู่
霞沢美優です。
ว่า นอกจากจะโดนอะไรมาเนี่ยเขาสงสารเหมือนโดนแกล้ง
小さいからってなめないで。
โอเคค้างวันนี้พอผม
将来性はものす
ถ้ามากกว่านี้เนี่ย มีเพชรไม่พอซื้อยูกะแน่ ไหนเนี่ย ตัวใหม่สเปกเตอร์หมดเลยใช่ไหม มาโอเคสเปกเตอร์หมดเลย สีเหลืองเค โหเหลืองหมดเลย เหลืองอะตอนนี้ อันนี้ กำจัดทำให้หนึ่งเป้าหมายติดเอฟเฟกต์จนตีจุดอ่อน โอ้ nerf damage อันนี้ล่ะ ความเสียหายเพิ่มขึ้นตอนหนึ่งเป้าหมาย เดี๋ยว อันนี้ใช้คอไป3อันนี้ใช้คอไป5ผมก็ต้องลองทดสอบ คนเข้าไหมเนี่ย ผมต้องคิดขาหักไปด้วยนะ เนี่ย มันต้องแทนตัวนี้เหรอ
私を選んでくださるのですか？
โอ้โห อันนี้หนักเลยนะ โอเคงั้นมาทดสอบ แต่ว่าต้องใช้ทีมสีมาใช้ครับผม ไอตัวเพิ่งได้ ไอตัวแบบทีมสวนหมวกอะ
任せて。
ยังไม่มี <laughs> ยังไม่ได้ทดสอบ เดี๋ยวทดสอบเร็วๆนี้แหละ แต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้
うん、よし。
ก็อีกกระสุ่มต่อก็ลอโต้ยูกะครับผม เกมนี้รักผมมากกว่าเลยนี่เจอสีนะ <laughs> ถ้าที่เจอพาเกลือ ถ้าเป็นสีแดงก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ถ้าเป็นสีเหลืองก็ไม่รู้ดิ
今日のグラフィティのフレーズは、うん、
มาดู skill ชัดครับผม
ベリタスが良さそう。
เอาเวแล้ว ไม่ลืมกดไอ้นี่ว่าข้ามการต่อสู้ลืมปิด โอ้ย ไม่เป็นไรครับผม เอากระเป๋าก็ได้นะ
世界をもっと愉快に。
มา
フォーメーション変更。
ไหนทำให้หนึ่งเป้าหมายที่ว่า
SRT に入らなければよかった。
โอ้โห
移動します。援護します。
รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น เอาตัวมาเข้าถังขยะ เป็นผมที่เราไปกินข้าวใช่ไหม โอ้โห
本気を出し
หมดคำจะพูด พูดตรงนะ หมดคำจะพูดจริงๆอ่ะ หมดคำจะพูด ต่อไป sniper สร้างให้หนึ่งเป้าหมาย โอ้โห มีเป็นวิธีการเลยเว้ย มึงไปโกรธใครมา คุณทดสอบแล้วก็ เป็นตัว damage เดียว ถ้าเป็นตัว damage damage หมู่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ โอ้โห ใครจะอยู่ ใครจะไป แต่ว่าเรื่องด่านน่ะ มันมีเป็นแค่อันเดียว คือเหมือนผมต้องอัพไอตัว
うわ、失敗した。
ให้ครบ 5 ดาวอะ ถึงจะใช้ได้ ขนาดยังผ่านไม่ได้เลย มา work ไหม ไม่ค่อย work นะ เป็นตัว limited ก็อีกเรื่องหนึ่ง <coughs> งั้นมาสุ่มอีกตาหนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยวกันนะ ดูโอกาส ได้รับดิ เฮ้ย มันมีแบบตัวอื่นๆน่ะ มีมาคายกซุปแม่น้ำด้วยนะ งั้นก็มาลองดูกันเลยดีกว่า แต่ในเกมนี้ก็รักผมแล้วมั้ง <laughs> แต่ได้ใจมาก มันล่อซื้อผม ฮะ เกมนี้รักกู เกมนี้รักกูอะ
給食部の風花です。黒見セリカよ。
พูดนางไม่ได้ผมยายรับอยู่
ごきげんよう。
ถ้าเกิดผมว่าเกมนี้รักกูเดี๋ยวคงเอาไว้เขียนเสื้อโดนฟาดเนี่ยก็ได้นะ ทีนี้ผมใช้แอปจะต่อมาช่วยเอา ใช่ ใช้ต่อมาช่วย
お祭りよ。
ตัวใหม่ โอเค ฉันขอปฏิบัติเพื่อคุณครู
これ、巫女さんの格好だよ。
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ
コスプレ
ใช่ตัวเดียวกับไอตัวที่พี่ดำสุ่มได้ที่เขาแหละกับอาจิหรือเปล่า
ってな。したアルバイト。
ใช่แน่ ใช่แน่
ゲヘナ学園給食部のジュリ
นั่นมันเป็นคำนะเนี่ย
お腹が空いたら
โห
いつでも私に言ってください。
ถึงการันตีแล้ว ผมจะไม่เอานะการันตีอะ ถ้าเป็นตู้หน้าอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> Special Space ไหนขออ่านหน่อยดิ เลขแล้วเหรอ ทำไมช่วงนี้เต็มมาสีเหลืองวะ ใช้ขอสร้างความเสียหายของหมู่ศัตรูไหนลองดิ ทีมสี่เป็นทีมทดสอบผม ที่ผมดูที่ผมส่วนใหญ่มีแต่แค่กระสุนแดงเหลืองแล้วก็ฟ้า ทีนี้เป็นทีมทดสอบถ้ามาเอาตัวไหนมาทดสอบเหรอ เอามาช่วยแล้วกัน เอาเอ้ย เอาฮิมิกิมาช่วยอีกแล้วกันนะ อันนี้คือมันอยู่เป็นเพื่อน ตัวแทงก็ตัวนี้ ตัวที่ได้มาก็นี่ ลืมทักทายเลยนี่ไงวะ เฮ้ยตัวฮิว เฮ้ยตัวฮิวแบบสี อ่ะ ไม่ใช่ขออะไร 5 อันเจริญพร มาลองทดสอบ 2 ตัว special ผม มาอยู่เป็นเพื่อนนะ <laughs> ห่างกันแสบหน้าดู ฮิกีในกีฬาสีไม่เก่งนะ แต่เก่งอย่างเดียวคือความน่ารัก <laughs> เดือดมากลูก โอเคนี่ อ๋อ ซัมมอนรถถัง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะโนงยีมีมันต้องใช้นี่เหรอวะ ถึงขั้นจะรถถังมาช่วย มา บุดบุดผ่านผ่าน ผ่านผ่าน แต่สงสัยข้อเดียวก็คือ ในโรงแบบโรงอาบน้ำอ่ะเขาให้เอารถถังเข้าได้เหรอ
一緒だから。
จำจำ โอ้โห ดับป้าแล้วผม ใส่เหลือง เหลืองอ่อยเลย โอ้โห แต่มีปัญหาคือว่าเอาตัวไหนมาแทนได้แหละ แทนผมก็ต้องเหลือตัวรักษาไว้ด้วย แบบยิง โอ้โห ถูกใจว่ะ โอเคกระเป๋าก็อีกหนึ่งผมได้เยอะด้วยนะกระเป๋าเนี่ย ได้ว่ะ ได้ว่ะ โอ้โห เอามาจัดทีมกันเลยดีกว่า ผิดทีมผิดทีม อ๋อ มูน่าไปใช้สีเหลือง ยิงจนเพลินแน่ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ เวละ แต่เมจจะเบาลง แถมแพ้กระสุนฟ้าอีก ผมว่า เด็ดแน่ แบบอยู่ดีก็อาบน้ำอยู่ดีใช่ไหม โอ้โห ว่ารถถังมาจากไหนวะ อย่างนี้เลย เนี่ยมันลองทดสอบกันเลยดีกว่า น้องใหม่มาทั้งที ก็มาสู้กันเลยดีกว่าช่วยจ้า ศัตรูวันนี้ก็คือ ต้องใช้กระสุนเหลือง นั่นคือทีม3นี่เอง เซนิกะดีใหม่จะได้แล้วล่ะ ตัวที่ผมเอามาส่วนใหญ่มาเป็นตัว AOE หมดเลยนะ ผมต้องเน้นผมต้องเก็บตัวฮีไว้ เก่งไม่เก่งไม่รู้อะเอาตัวฮีมาก่อนอะ พิสดารมาคือละเก้า สุดยอด ไม่ได้เสียใจในแถวโรงงานนะเนี่ย ไม่อยากเชื่อมันจะต้องหลุดเลยเนี่ยเกมนี้รักผมมาก สุดยอด จัดเลย เดี๋ยวยิงไป AOE ให้คมๆไปเลยยิงมันนี่ของผม ปิดงานให้ หัวร้อนจนยิงจนมั่วกันแล้ว ถ้าเกิดการันตีมันคงอยู่ได้ก็ดีแหละเพราะว่าถ้าเกิดผมไม่ได้อยู่กับ กีฬาสีอะถึงการันตีก็แดงได้ ถ้าเป็นอย่างนี้จริงก็ดีแหละ สุดยอดจำ ถ้าเป็นตัวออกโรงก็คือรู้ไหมใช่ถ้าใครอยากดูไอ้นั่นไหม นี่ มันเกิดแน่มันเกิดแน่ เฮ้ยเฮ้ยด่านนี้อยู่เป็นด่านน้ำแข็งด้วย เฮ้ยทำไมไม่มาวะ เมื่อกี้ได้ตะกี้เห็นรถถังมาหนึ่ง โอเคโอเคกำลังจะมาแล้ว อยู่นิ่งๆไอ้ยิงนิ่งนี่ มานะ ไซยาเซ <laughs> มังเกิดสนับสนุนคนที่ห้า เนี่ยเราลองว่าหนานนี้ ยิง ยิงมัน คงจะอุบาทน่าดู ใส่รถถังใหม่เลยใส่ <laughs> ชอบว่ะ เหมาะกับการนี่เลยว่ะ ลงดันบอส มันจะรีวันที่ 11แล้วผม ไม่รู้ว่าตู้หน้าคืออะไร เพราะว่ายูกะเป็นวันที่ 25 ไง โคตรชอบว่ะ ยิงรถถังนี่มันเกิดแน่ ทหารรัสเซียหกใจสิ่งนี้ โอเคขอจบครับ จบคลิป